ไหนสาธิตการเอาขึ้นสิ
ของเล่นชิ้นใหม่ของอาคานะคะนี่จะเล่นเป็นวันที่2 10 กิโลแล้วใหญ่มากแล้วก็แคบ
เอาขึ้นยังไง
วิธีเอาขึ้น สมมติอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราเข้าไปนี้ แล้วคุณก็เตรียม อย่างนี้นะ บิดอย่างนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็แกว่งไปเลยเอามือเนี้ยตามไป เห็นป่ะง่ายปะล่ะ
อืม
4 5เห็นไหม6
รถมา
9 10ไวด้วย11 13 20 30ละ
<laughs> ลาบทอด ลาบทอดแล้วก็อะไรอีก
รับทอดเดี๋ยว
ลาบทอดหมดกระปุกเลยค่ะคิดดู ลาบทอดหมดกระปุกเลยค่ะแล้วก็ไปเล่นเดี๋ยวเถอะ ไม่อ้วกก็ขี้อ่ะ
40แล้ว
คุณว่าเป็นอะไร ดูอาการแล้ว
50
แม่เชียร์หน่อยดิ
ปล่อยกว้างกว้าง
ไม่เอา
เออ ถอยไปแม่ ให้ถอยไปเดี๋ยวโดน <laughs> อีโล อีโล กลัวเหงาไงแม่
เถียงปะล่ะ เถียงปะล่ะ เนี่ย
เถี
รออีกละ
ยงเดี๋ยวเวียง
เดี๋ยวเล่นนี่5 นาทีก็แล้วกันนะ
โอ้ย โอ้ย
5 นาทีแล้วก็
เหงื่อแตกเลย
ไม่ใช่5 นาที5 นาทีในนั้น แม่เมื่อยดาก แม่ แม่ช่วยด้วย แม่
เอาไงดีแม่
ขาแม่ ขา
<laughs> เวียงแม่งเลยแม่ เอาอะไรเคลี้ยงดี
แล้วเอาน้ำหมากค่ะ
เอาสิเอาสิเอาปะล่ะ ให้เจ้าเหวียงให้ติดนั่นเลยอ่ะ หัวเราะเดี๋ยวหัวเราะเลย เดี๋ยวปากดีใส่นะ
เอาไงดีแม่
กูลุกก่อนกูเกี่ยว
จะลุกหนีกูแล้วอ่ะ ไม่เก่งจริงเนี่ย กล้าปะล่ะ
ลุกมา
เขามากลับรถแม่
อืม
โอ้โห อันนี้ได้ใจจริงนะ
โอ้โห เหนื่อยมากเลย
อันเนี้ย เขาให้เล่นไม่เกิน10 นาที
โดนไป50โอ้โหเกือบตายเนี่ย
เพราะว่า มันหนักมากแม่
ใช่ ข้อเข่า
มันจะเกี่ยวกับกระดูกเราให้ มันจะเป็นที่กระดูกถ้าคนกระดูกไม่แข็งแรงห้ามเล่นเด็ดขาด แต่ถ้าเล่นได้ แต่พี่วันก็เล่น50ก็โอเคถือว่าโอเคแล้วนะ
โอ้ เหงื่อแตกพลั่กเลย
ดูดิ ฉันก็
นิดแป๊บเดียวแหละ
ตอนนี้เมื่อยดาก เมื่อยก้นกบ แล้วก็
ใช่
มันจะนวดเอวโดยตรงเลยอันนี้นะฮะ อย่าเถียงนะ หรือจะเอา
10 กิโลอ่ะแม่
แม่หรือจะเอา เอาปะล่ะ
อะไรอ่ะ
เถียงเด้
เสียงอะไรอ่ะ
เอาเด้ <laughs> เอาปะล่ะ ไม่แน่จริงเนี่ย
อ๋อก็ยังไม่ได้บ้วนมันหมากหรอก
เออ
จะเอาน้ำหมักสู้คิดว่าจะกลัวแล้วแค่ล้างก็ออกแล้วแต่หนูสะใจแม่ติดไอ้เนี่ย หรือไม่งั้นกระเด็นไปนู่นน่ะรถเจวันน่ะหัวนอก
ดีได้สวดพร้อมยายเลย หนูจะได้มีข้าวเย็นต่อ
เจวันหาข้าวเย็นกินแม่
<laughs>
ไม่ทำกับข้าว
ไม่จืดนะ ไม่จืดเรื่องข้าว
เขาทำข้าวกล่องมาเผ็ดอร่อยเลย
ก็ทำอย่างอร่อย มีแต่ของดี คือเขาก็ทำให้ยายก็เหมือนทำบุญน่ะแม่
ผัดกะเพรากุ้งกับปลาหมึกอ่ะ แล้วเขาเอากลับบ้านกัน
คนเขาออกกลับบ้านกัน
หนูเอาน้ำกระเจี๊ยบไป150แป๊บเดียว
ก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ของที่เขาทำ คืองานศพอะเรามากินมันจะจืด